ณ พิธีเปิดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกแอตแลนตาปี 1996 อดีตยอดนักมวยมูฮัมหมัดอาลีใช้มือที่สั่นเทาจุดคบเพลิงโอลิมปิก
1996 年亚特兰大奥运会开幕会上，昔日拳坛的传奇拳王阿里用颤颤巍巍的手点燃了奥运圣火。
จากภาพนี้ทำให้ผู้คนจำนวนมากได้รู้จักกับโรคพาร์กินสันเป็นครั้งแรก
这个镜头的冲击是很多人对帕金森病的第一印象。
นอกจากยอดนักมวยมูฮัมหมัดอาลีแล้วยังมีคนที่มีชื่อเสียงที่เรารู้จักอีกมากมาย
除了拳王阿里，还有很多耳熟能详的名人饱受帕金森疾病的折磨。
ที่ต้องทรมานกับโรคพาร์กินสันนี้ นักแสดงนำหญิงผู้ได้รับรางวัลออสการ์4 ครั้งอย่างแคทเธอรีนเฮปเบิร์น
四次奥斯卡最佳女主角凯瑟琳· 赫本，台湾著名音乐人李泰祥等等。
นักดนตรีชาวไต้หวันอย่างหลี่ไท่เสียง จนกระทั่งในปี
截止到2017年，
2017 มีผู้ป่วยโรคพาร์กินสันเกือบ
全世界帕金森病人总数将近500万人，
5 ล้านคน และยังคงมีแนวโน้มที่จะมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอีกโรคพาร์กินสันกลายเป็นโรคที่อยู่ในอันดับรองลงมาจากเนื้องอกและโรคหลอดเลือดหัวใจและสมองที่เป็นอันดับ 3 ของโรคร้ายแรง
并且这个数字还在逐年增加。帕金森病成为近年来在中老年人群中仅次于肿瘤和心脑血管疾病的第三大杀手，
มักพบในกลุ่มวัยกลางคนจนไปถึงผู้สูงอายุถูกขนานนามว่าเป็นโรคมะเร็งที่ไม่ตาย
被称为不死的癌症。而我们今天所采访的人物，就是一位患有6年半帕金森疾病的病人。
บุคคลที่เราจะทำการสัมภาษณ์ในวันนี้เป็นผู้ป่วยที่ป่วยเป็นโรคพาร์กินสันมาเป็นระยะเวลา 6 ปีครึ่ง
让我们一同来听听
เรามารับฟังเรื่องราวของเขากับโรคพาร์กินสันไปพร้อมกัน
他与帕金森病的故事。
วันนั้นนะผมเห็นคลิปวิดีโอของอาจารย์กำลังตีปิงปองอยู่ ผมเลยอยากท้าประลองกับท่านนะผมตีเก่งมากเป็นอันดับหนึ่งในที่ทำงานเลย
其实
แต่ละครั้งที่ผมลงแข่งผลของมันก็มักจะไม่ต่างกันเลยนะ
我敢出场的都是差不多的。
แล้วผมก็ยังได้ที่หนึ่งจากการแข่งขันร้องเพลงคาราโอเกะในที่ทำงานอีกด้วยนะ
我唱歌呢，在单位也是第一名，卡拉OK 比赛，
แข่งโยนโบว์ลิ่งผมก็ได้ที่หนึ่ง
保龄球也第一名。
ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับ <laughs> ฮายสวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้รถติดไหม
ไม่ติดเลยรถไม่ติดนะวันนี้
没有组织。
ที่นี่เป็นระเบียงเล็กๆนะครับ
这里有一个小阳台，
มองจากตรงนี้ออกไปแล้ววิวสวยมากๆเลย
从这里看出去呢更美。这是我
มุมนี้ไว้สำหรับคุณภรรยาโดยเฉพาะเลย
太太专用的，因为她喜欢花花草草，
เพราะว่าเธอชอบดอกไม้ใบหญ้า
喜欢拈花惹草。
หยอกล้อยั่วเย้าเก่ง <laughs> ปกติแล้วจะไม่พูดคำหวานๆกันหรอกนะครับ
平时没有花言巧语的。洗
<laughs> ล้าง
ล้างจาน
碗，
จานเหรอ
เหรอคะ
洗碗，
ปกติผมจะเป็นคนช่วยล้างจานนะครับ
我这个帮忙洗碗，
เพราะอย่างอื่นผมก็ทำไม่เป็น
别的都不会做了。
ใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ
满面的笑容，爽朗的笑声，
ขนาดนักข่าวที่ตามมาถ่ายก็แทบจะลืมไปแล้ว
连我们的随行记者也早已经忘记了这是一位患有6年多帕金森病的病人。闲聊之后，
ว่านี่คือผู้ที่ป่วยเป็นโรคพาร์กินสันมาเป็นเวลา 6 ปีกว่า หลังจากคุยเล่นกันเรียบร้อยแล้วคุณหลูก็มองดูเราตั้งกล้องจนเสร็จและเขาก็เริ่มเล่าเรื่องราวของเขากับโรคพาร์กินสันอย่างจริงจัง
卢先生看我们架设好机器后，他也开始严肃拘谨地讲起了他与帕金森的故事。
ผมชื่อวิกเตอร์
我叫Victor，
ชื่อจีนของผมคือหลูอี้หลินนะครับ
中文名叫卢依林。
ก่อนที่ผมจะเกษียณผมเป็นผู้จัดการในบริษัทธุรกิจแห่งหนึ่งในอเมริกา
我以前退休之前呢，是在一家美商公司里面当经理，
ผมมีนิสัยเป็นคนไม่ยอมคน
性格是得理不饶人，
ผมเป็นคนที่มีเหตุผล
也讲道理，
แต่นอกเหนือความมีเหตุผลแล้ว
可是有道理之后呢，
ผมไม่มีความอบอ้อมอารีต่อผู้อื่นเลย
对别人不是很宽容的性格。
ผมพบว่าตนเองเป็นโรคพาร์กินสันเมื่อเดือนมกราคมปี 2011 นะครับ
我的帕金森病呢，是2011 年1月时候发现的，
มาถึงตอนนี้ก็เป็นเวลา
到现在呢有6 年半了。
6 ปีครึ่งแล้ว ตอนนั้นผมทำอะไรช้ามากเลย
那时候呢，我的速度非常的慢，
การเคลื่อนไหวช้ามากๆ
很慢很慢，
หลังจากนั้นร่างกายก็อ่อนแรง
行动很慢，
แค่จะเปิดขวดน้ำก็ทำได้ยากแล้ว
然后呢，全身没有力气，
และต่อจากนั้นผมก็เริ่มมีอาการ
开个瓶盖都很有困难，
ปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อ
然后呢，肌肉疼痛，
แล้วก็เริ่มวิงเวียนศีรษะ
晕眩晕眩，
แล้วก็หกล้มได้ง่าย
容易跌倒，
เวลาที่ตัวสั่น
然后呢抖
ผมก็ไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้
起来的时候你不能控制嘛，
แล้วก็ยังเจ็บปวดมาก
它又痛，
และนั่นเป็นสิ่งที่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของผมเลย
而且呢又影响你的生活素质。
และผม
我去吃那种肉肽素，
ก็ไปกินรกของกวาง แพงมากแถมยังไม่ได้ผลอีก
贵得要命，没有效。
และผมก็ยังใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพมากมายเลย
然后很多那个健康传销的健康产品啊，
ก็ยังคง
也没有效。然后有一些什么红外线的
รักษาผมไม่ได้ผลอยู่ดี รวมถึงเสื้อผ้าอินฟราเรดด้วย
衣服啊等等啊，
เสื้อผ้าประจุลบก็ยังรักษาผมไม่ได้ผลอยู่ดี
负离子的衣服啊都没有效。
ผมเสียเงินไปมากมายเลย
所以呢，我花了很多钱，
แต่ก็ยังถือว่าเป็นเรื่องเล็ก
钱还算是小事，
ที่สำคัญคือมันรักษาไม่ได้ผลนะครับ
可是没有效。
ด้วยเวลาที่ล่วงเลยไปในขณะที่เขากำลังเป็นทุกข์กับการสรรหาวิธีการต่างๆที่ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาความเจ็บปวดของตนเองได้นั้น
随着时间的推移，就在他哀愁于多种方法不能解决身体疾病的时候，另一个恶魔
ปีศาจร้ายอีกหนึ่งตนก็กำลังคลืบคลานเข้ามาใกล้เขาอย่างเงียบๆ
正在向他悄悄逼近。
เพื่อนสนิทในสมัยก่อนมักจะนัดพบปะสังสรรค์กันข้างนอกตลอดแต่ผมก็ปฏิเสธทั้งหมด
以前的好友呢，一直约见面，到外面去见面，我都推掉了，
เพราะว่าไม่อยากเจอหน้าใครจริงๆถ้าต้องไปพบคนอื่นมันทำให้รู้สึกแย่กว่าเดิม
因为真的不想见人。那见人的话更惨，
เพราะทุกคนล้วนมีสุขภาพแข็งแรงแต่ตัวของผมเองนั้น
别人都健健康康的，自己就半死半死的这样
กลับเป็นคนที่เหมือนกับตายทั้งเป็นแบบนี้
子的状况啊，
คิดว่าการไม่พบเจอใครนั้นดีแล้ว
觉得还是不想见人比较好。
ผู้ป่วยโรคพาร์กินสันแต่ละคนนั้นล้วนเป็นโรคซึมเศร้า
每一个帕金森病人呢，都会有忧郁症。
ผมพบว่าตอนที่ตัวเองเป็นโรคซึมเศร้านั้นผมคิดอยากฆ่าตัวตายอยู่บ่อยๆ
我发现自己有忧郁症的时候呢，就经常想自我了断。
พอผมป่วยมาจนถึงปีที่ 3 ซึ่งในตอนนั้นผมก็ยังมีความคิดแบบนี้อยู่บ่อยๆ
生病了第三年的时候呢，就时常想这样。
ต่อมาภรรยาก็โกรธผมเอามากๆเลย
后来我太太气得就很生气嘛，
เธอพูดว่า
她就说：
ถ้าคุณอยากตายก็ให้ไปตายข้างนอกซะอย่ามาตายในบ้าน
如果你真的要死，到外面死，不要在家里死，
อย่ามาทำให้ฉันเสียใจ
不要吓死我。
ในแต่ละวันผมก็เอาแต่คิดใคร่ครวญ
每天都是钻牛角尖呢，就说自己
จากคนที่มีประโยชน์ กลายมาเป็นคนที่ร่างกายบกพร่อง
从一个那么有用的人变成一个快残障了，一点用都没有了，
ไม่มีประโยชน์เลยแม้แต่นิดเดียว แล้วทำไมต้องอยู่ให้สิ้นเปลืองด้วย
何必再浪费资源呢？
ผมเลยคิดว่า
就
ตายอย่างสมศักดิ์ศรีซะดีกว่า
有尊严的去吧。
เวลาผ่านมาจนถึงเดือนสิงหาคมปี
时间追溯到2016年8月，我们在马来西亚霹州区
2016 วิดีโอนี้บันทึกณศูนย์ปฏิบัติธรรมโพธิเป่าหลิงเมืองเปตาลิงจายาประเทศมาเลเซีย
菩提禅修宝灵禅堂所记录的一段视频。
就觉得人生好像没有什么希望了，
ผมรู้สึกว่าชีวิตไม่มีความหวังอะไรหลงเหลืออยู่แล้ว
而且很多其他的病友啊，
แถมยังมีผู้ป่วยคนอื่นๆอีกมากมาย
我见到其他病友比我更痛苦的，
และผู้ป่วยเหล่านั้นบางคนก็เป็นหนักกว่าผมซะอีก ใจหนึ่งก็เป็นห่วงพวกเขา
一面为他们担心，一方面你自己很怕，
อีกใจหนึ่งผมก็กลัว
没有安全感，
รู้สึกไม่ปลอดภัยคิดว่าสักวันหนึ่งในอนาคต
想到可能以后的未来的某一天会像他们这样子，
ผมเองก็คงจะเป็นแบบพวกเขา ก็คงน่าเวทนามาก
那就很惨了。
โกรธ ฉันโกรธมากจริงๆค่ะ
他哪个着火？
ฉันพูดว่าถ้าคุณตายไปแล้วฉันจะทำยังไง
我讲你咁样死啦，我点样啊？
ฉันบอกว่าเราจะต้องหาวิธีอื่นไปตลอดสิ
จนมีบุญวาสนาได้มาเจอกับศูนย์ปฏิบัติธรรมโพธิ
终于有缘就遇上了菩提禅修。
บังเอิญว่าผมมีรุ่นพี่ท่านหนึ่ง
机缘是龙泉禅堂的一位师姐，叫周胜的，
ที่ชื่อว่า โจเซน จากที่เป็นพาร์กินสันอย่างหนักก็ดีขึ้นมาก
从很严重的帕金森呢好转了，
และตอนนี้ก็ยังจะไปวิ่งมาราธอนด้วย
而且现在准备去跑马拉松。
เมื่อผมและมิสเตอร์อองได้ยินเรื่องนี้ผมก็รีบติดต่อรุ่นพี่โจเซนไปเลย
我和Mr. Ong 听到这个消息呢，就赶快联系周胜师姐，
ผมคุยกับเธอทางโทรศัพท์
在电话上跟她聊过了，
เธอก็บอกว่าให้มาเรียนปฏิบัติธรรมโพธิ
她说来学习菩提禅修，
จะช่วยได้อย่างแน่นอน
一定会有帮助的，
พวกเราก็เลยเริ่มฝึกเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
所以我们就开始了，半信半疑。
ใช่ครับตอนนั้นผมไม่รู้เลยว่าอะไรคือปฏิบัติธรรมโพธิ
对，那时候根本就不知道什么是菩提禅修嘛，
ยังไงผมก็หาวิธีรักษาตัวเองอยู่แล้ว
我反正我是找方法嘛，
เมื่อมีคนบอกว่าโอเค
但有人觉得OK，
ผมก็เลยลองดูไม่เสียหายอะไร
那我们就不妨试一试。
เดือนธันวาคมปี
2016 年12月，
2016 ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมเป่าหลิง
在宝轮禅堂，我们再次见到了卢先生。
เราได้เจอกับคุณหลูอีกครั้ง
和他一起来学习禅修的还有另外两位帕金森患者。
และที่มาเรียนฝึกปฏิบัติธรรมด้วยกันคือผู้ป่วยโรคพาร์กินสันอีก 2ท่าน การสัมภาษณ์ครั้งนี้ห่างจากครั้งแรก
这次的访问距离他第一次参加禅修课程已经有6 个月。
ที่เขาได้เข้าร่วมหลักสูตรฝึกปฏิบัติธรรมเป็นเวลา 6 เดือนแล้ว
在这6个月不间断的禅修中，
ในการฝึกปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง 6 เดือนนี้
他和他的帕金森病友们
เขาและเพื่อนผู้ป่วยโรคพาร์กินสันของเขาจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เราบ้างนะ
又会给我们带来怎样的惊喜呢？
ผมเป็นโรคพาร์กินสันมา
我是六年半的帕金森。
6 ปีครึ่ง
帕金森呢是让一个人呢手
โรคพาร์กินสันเนี่ย ทำให้การเคลื่อนไหวของมือและเท้าไม่ค่อยสะดวกนัก
movement disorder，就手脚行动不方便。
แต่ว่าผมมีความอยากจะลองท้าทายว่าคนที่ป่วยโรคนี้มา
可是呢，我就是想challenge，6 年半的帕金森呢还可以跳舞，
6 ปีครึ่ง ก็สามารถเต้นได้ และยังเป็นการเต้นคาวบอยที่เร็วมากด้วย
而且跳很快的牛仔舞。
多年的帕金森病症让他举步维艰，甚至不想出门见人。
การป่วยเป็นโรคพาร์กินสันมาหลายปีทำให้เขาก้าวเดินด้วยความยากลำบากถึงขั้นไม่อยากออกไปเจอผู้คน
而今天，如果不是亲眼见证，
และถ้าวันนี้ฉันไม่ได้มาเห็นด้วยตาตัวเองแม้แต่เราก็ยังยากที่จะเชื่อว่าคนที่เต้นคาวบอยอย่างเร็วตรงหน้าท่านนี้จะเป็นคนที่ป่วยโรคพาร์กินสันมา 6ปีครึ่งแล้ว
连我们都很难相信，眼前跳着飞快牛仔舞的人，竟然是一位6 年半的帕金森病人。
禅修，
การปฏิบัติธรรม ร่างกายแข็งแรงมีความสุข
健康快乐，
ได้ทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกัน
一体两面，
ก็เพราะอารมณ์ส่งผลต่อร่างกาย
因为心情也影响身体嘛，身体也影响心情嘛，相辅相成。
ร่างกายก็ส่งผลต่ออารมณ์ส่งเสริมซึ่งกันและกัน ดูสิผมยังสั่นอยู่บ้างเล็กน้อยแต่ก็ดีขึ้นมากแล้วถามอาจารย์ได้
你看我还稍微有点抖，可是已经进步很多了。问老师，
2-3 ครั้งก่อนหน้านี้ผมยืนอยู่ข้างเขายังสั่นแรงอยู่เลยแต่ตอนนี้น้อยลงแล้ว
前几次我跟站在他旁边都抖得比较厉害，现在比较少。
帕金森病症的进步有两个啦，一个是
วิวัฒนาการของโรคพาร์กินสันมี 2อย่างอย่างแรกคือเสียง เพราะประมาณ 90% ของผู้ป่วยโรคพาร์กินสัน
那声音，因为帕金森病人的通常大概应该是98% 的，他的声音会慢慢变小。
ซึ่งโดยปกติแล้วเสียงจะค่อยๆเบาลงครับ ผมมาที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมโพธิเสียงก็ดังขึ้นเลย
我的是来到这里就变大声，
ผมตะโกนเสียงดังมากเลย
我喊大声哦。
我是大声公。
นายคือโทรโข่งไงใช่ ผมคือโทรโข่ง <laughs> ที่จริงตอนปี 2016 ก็คือปีนี้นะครับ
其实我在2016，就是今年开始的时候，走路情况就比较
การเดินของผมไม่ค่อยดีเลยจริงๆนะครับ
不好，所以来的时候是拿着那拐杖
ตอนที่กลับมาผมต้องค้ำไม้เท้าหรือว่าต้องคอยพยุงจับพี่เลี้ยงของผมเอาไว้นะครับ
或者要扶住我的保姆了。
เดินเซไปเซมาตลอด จากนั้นหลังเข้าร่วมห้องเรียนสุขภาพของศูนย์ปฏิบัติธรรมโพธิแค่ 2-3 วัน จู่ๆก็เดินได้ดีมากเลย
มิสเตอร์อองเห็นผลชัดมากค่ะ เพราะตอนที่เขากลับมาร่วมกิจกรรมงานประชุมเพื่อนผู้ป่วยพาร์กินสันครั้งแรก พอฉันเห็นหน้าเขาหน้าของเขาดูสดใสดูมีความสุขมากๆแล้วก็ ใช่ค่ะดูมีเนื้อมีหนังค่ะ แล้วก็ใบหน้าดูมีสง่าราศีแล้วก็บวกกับมีสุขภาพที่ดีด้วยค่ะ
หน้ามีราศีดี
<laughs> อีกทั้งการเดินของเขาก็พัฒนาขึ้นอย่างชัดเจนที่สำคัญที่สุดคือการพูด เสียงดังมากจริงๆ เมื่อก่อนทุกครั้งที่เขาพูดกับฉันไม่ได้ยินเลยว่าเขาพูดอะไร เกรงใจทุกครั้งที่ต้องบอกให้เขาพูดซ้ำอีกตลอดตลอด แต่พอเขากลับมาพูดเสียงดังชัดเจนทุกคนรู้สึกได้หมด ดังนั้นนั่นเป็นแรงผลักดันฉัน เหมือนเป็นแรงผลักดันฉันจึงมาที่นี่ค่ะ บางทีโรคที่เป็นเหมือนกันมาหลายปีทำให้ผู้ป่วยเหล่านี้มีหัวข้อสนทนาที่เหมือนกัน
或许是多年相同的疾病，让这些病友们有了共同的话题，
กลายเป็นที่พึ่งซึ่งกันและกันและเป็นสักขีพยานบนหนทางแห่งการฝึกปฏิบัติธรรม
同时也成为了禅修路上彼此的依靠和见证者。
ในการสนทนากันครั้งนี้เราได้รู้ว่าผู้ป่วยพาร์กินสันกลุ่มนี้ได้สร้างกลุ่มผู้ป่วยพาร์กินสันบนอินเทอร์เน็ต
在这次交谈中，我们得知，这群帕金森病人在网络上建立了一个帕金森病友群，
ใช้อินเทอร์เน็ตช่วยเหลือและให้กำลังใจผู้ป่วยพาร์กินสันให้มากยิ่งขึ้น
用网络来帮助和鼓励更多帕金森病友。
และพวกเขายังสร้างชมรมผู้ป่วยพาร์กินสันอีกด้วย
而且他们在线下也组建了一个禅修病友会，
ทุกสัปดาห์ทุกคนจะมารวมตัวเพื่อฝึกปฏิบัติและแบ่งปันเรื่องราวการฝึกของตัวเอง
每周大家都聚集在一起禅修，分享自己的禅修故事。
ชมรมผู้ป่วยของเรามีทุกวันพฤหัสบดี เวลาบ่าย 2ถึง4โมงครึ่งมีการนัดรวมตัวกันที่คลังดราก้อนสปริงทุกคนมาปฏิบัติธรรมไปด้วยกัน และร่วมกันถามคำถาม ร่วมกันพิจารณาและแก้ไข ตอนนี้กลุ่มผู้ป่วยมีประมาณ 15 คน เรายินดีต้อนรับผู้ป่วยพาร์กินสันทุกท่าน มาเข้าร่วมปฏิบัติธรรมโพธิของพวกเรานะครับ คอร์สห้องเรียนสุขภาพของเราครั้งแรก 8 วันครึ่ง วันที่ 23 กรกฎาคม ปี 2016 มาจนถึงวันนี้ก็เกือบจะ 1 ปีแล้วครับ ผมเข้าเรียนคอร์สห้องเรียนสุขภาพไป 7 ครั้ง ห้องเรียนสวดมนต์ขั้นที่ 2 1 ครั้ง สรุปได้ว่าไม่หยุดฝึกปฏิบัติ ไม่หยุดฝึกเลยสักวันเดียว ความเชื่อมั่นผมเพิ่มขึ้น 100% เลย ดูเหมือนว่านิสัยผมก็จะเปลี่ยนไปด้วย โอบอ้อมอารี มีเมตตาขึ้น จากนั้นผมก็เข้าร่วมห้องเรียนสุขภาพอีกหลายครั้ง ก็รู้สึกว่านิสัยของตัวเองเปลี่ยนไป เมื่อก่อนเป็นคนไม่ยอมคน ตอนนี้กลายเป็นคนโอบอ้อมอารี แล้วก็มีเมตตาครับ
เดือนเมษายนปี
2017年4 月份，
2017 ศูนย์ปฏิบัติธรรมโพธิ
菩提禅修在马来西亚MAEPS
จัดงานเทศกาลส่งน้ำพระขึ้น
所举办的浴佛节法会上，
ที่ MAEPS ประเทศมาเลเซีย
面对着台下5000名的嘉宾，这群帕金森病友走上台前，积极地分享着他们抗击帕金森病魔的故事。
มีผู้เข้าร่วม 5,000 คน ผู้ป่วยพาร์กินสันกลุ่มนี้เดินขึ้นเวทีเพื่อแบ่งปันเรื่องราวการต่อสู้กับโรคพาร์กินสันอย่างกระตือรือร้น
ตั้งแต่วันที่ 23 กรกฎาคมปีที่แล้ว จนถึงวันที่ 23 เมษายน 9 เดือนมานี้ ผมตั้งใจฝึกปฏิบัติอย่างมาก ดังนั้นร่างกายจึงค่อยๆดีขึ้นมา แล้วโรคซึมเศร้าก็ดีขึ้นด้วย การปฏิบัติธรรมโพธินอกจากจะทำให้ร่างกายของผมนั้นดีขึ้นแล้ว นิสัยของผมก็เปลี่ยนไปด้วย มีครั้งหนึ่งตอนที่ผมเรียนน่าจะเป็นห้องเรียนสวดมนต์ จู่ๆก็มีความคิดหนึ่งผุดขึ้นมา ถ้าโรคพาร์กินสันนี้ สามารถหายไปจากโลกได้ในวันพรุ่งนี้แล้วก็ วันนี้ผมก็ขอแบกรับความเจ็บปวดของผู้ป่วยพาร์กินสันทุกคนไว้ด้วยความยินดีครับ เจ้าโรคพาร์กินสัน ฉันจะเอาชนะแกให้ได้
คนหนึ่งคนเข้าร่วมห้องเรียนสุขภาพ
一个人7 次禅修健身班
7 ครั้ง ฝึกปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง 365วัน
，365天不间断的修炼
กลุ่มผู้ป่วยพาร์กินสันหลายสิบรายบนอินเทอร์เน็ต
，10几位帕金森病友的网络群体
แบ่งปันให้กับ 5,000 คนในห้องประชุม
，5000人会场上的分享，
ความปรารถนาเดียว
一份愿
ความปรารถนาที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยพาร์กินสัน
帮助全世界500 万帕金森病人的愿望。
5 ล้านคนทั่วโลก จุดโคมไฟร้อยดวงด้วยไฟดวงเดียว
以一灯燃百灯，百灯燃灯千千万。
ไฟร้อยดวงจุดไฟอีกเป็นล้านดวง
这份慈悲的传递，
การส่งต่อด้วยความเมตตานี้ก็คือการปฏิบัติธรรมโพธิ
就是菩提禅修。